เป็นแม่ซุปตาก็ลำบากเหงื่อท่วมตัวเลยเห็นไหมล่ะเนี่ย กระดิ่งสิมสร้อยก็จะออกบ้านได้ไหมหญ้าข้างล่างก็กินได้เมื่อไหร่ต้องกินข้างบนเนี่ยหญ้า ดูสิซุปตา ทานหญ้าบนกำแพง <laughs> ได้ยินเสียงเหมือนกระดิ่งหมาเลยนึกว่าหมามา <laughs> แยกไม่ออกเลยทีเดียวว่ากระดิ่งลูกหรือกระดิ่งหมา เห็นไหม เห็น ตามย่ามาตามย่ามาเอาดีๆนะขาตะตกลงไปนะมา ตามย่ามา
ตามย่าหรือตามแม่
ตามย่า ตามย่ามา โอ้อยู่สองตัวจะตามได้ไหม ตะตกสมัง นี่โอ้โหสวยนะเจนมีกระดิ่งด้วยเนี่ย โชว์กระดิ่งก่อนสิ จะออกบ้านแล้วก็ต้องนี้แหละ
ชีวิตซุปตาร์นะ
ชีวิตซุปตา ออกบ้านก็ต้องนี้แหละค่ะ กระดิ่งสิมสร้อยต้องพร้อม ธรรมดาได้ไงเนี่ย เป็นแม่ซุปตาก็ลำบากเหงื่อท่วมตัวเลยเห็นไหมล่ะเนี่ย กระดิ่งสิมสร้อยก็จะออกบ้านได้ไหมหญ้าข้างล่างก็กินได้เมื่อไหร่ต้องกินข้างบนเนี่ยหญ้า ไหมล่ะ กินได้เมื่อไหร่หญ้ากินข้างบน เป็นซุปตาแล้ว กินได้เหรอเนี่ย แต่เขาแบบว่าดีนะเดินไปไหนเขาก็มารยาทดีเขาจะโค้งไปเงี้ยเหมือนโค้งคำนับไปเงี้ย
เขาหนักคอเปล่า
<laughs> คงใช่อย่างนั้น <laughs> มารยาทดีเดี๋ยวนี้ลูกอะเดินไหนก็ก้ม ก้มหลังผ่านผู้ใหญ่อะ ผ่านผู้ใหญ่ก็ก้มหลังเงี้ยก้มหัวก้มหลัง ไหมล่ะเป็นตุ๊กตาเขากินย่างล่างได้ไหมล่ะ กินข้างบนตุ๊กตา นะ กระดิ่งกระเดิ่งต้องพร้อม
เมื่อก่อนเชือกธรรมดานะ
ก่อนเชือกเขาวดาอันนี้เดินไม่ได้แล้วก็ต้องมีกระพวนกระดิ่งเขา แม่มันก็เลยไม่รู้เลยหมามาหรือว่าลูกมา <laughs> จูงกันคนละตัว ได้ยินเสียงเหมือนกระดิ่งหมาเลยนึกว่าหมามา <laughs> แยกไม่ออกเลยทีเดียวว่ากระดิ่งลูกหรือกระดิ่งหมา ดังกล่าวไปหมดอ่ะ ดูสิตุ๊กตา ทานหญ้าบนกำแพง <laughs> มันกินเยอะลูกเดี๋ยวก็อ้วก หญ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ฮะแมวกินได้ไหม ถาม FC แมวกินได้ไหมคะเนี่ยหญ้าเนี่ย งอกเต็มหมดเลยอุ้ยมีอันนี้ด้วย มีแบงกะบี้ด้วยนี่
อะไรคือแมงกะบี้
เอ้ยหนอนน่ะ พี่เจงกินหนอนไหมหากินยากนะลูกปกติแม่กินไม่ต้องไปซื้อกินนะโอ้ ปากมับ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 โอ้โหเวงไปกล่องนะคะที่มาดูหนูกินหญ้า <laughs> บอลน้อย เป็นบอลน้อยหนูช่วยไหมคะ เป็นเป็ดที่หนูช่วยไหมคะ เนี่ยหนูเป็นชุบตานะธรรมดาได้ไง ชุบตาอ้าวของนู้นเคี้ยวอะไรอะลูกขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูหนูนะคะ
ขอบคุณตรงนี้เลย
กินหญ้าไปได้หญ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลูกตายทั้ง ไม่กินกันเยอะไง นะขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูหนูนะคะนี่นี่นี่ โอ้ยตื่นกันทั้งบางเลยกระดิ่งกระพวนหนูเนี่ยอันนี้ห้าอันนี้ห้าฟิป ลูกอ่ะ <laughs>